สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับติวฟรีกับพี่ไอเดียนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาในเรื่องของคำที่อ่านได้ทั้ง 2 แบบนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะคะ คำแรกกรณีหรือกรณี คำที่สอง กุศโลบายหรือกุศโลบาย คณิตศาสตร์หรือคณิตศาสตร์ คุณค่าหรือคุณค่า ชลประทานหรือชลประทาน ถาวรวัตถุหรือถาวรวัตถุ ปรมาจารย์หรือปรมาจารย์ ประวัติศาสตร์หรือประวัติศาสตร์ ปรากฏการณ์หรือปรากฏการณ์ พันยาหรือภรรยา ภูมิภาคหรือภูมิภาค ภูมิลำเนาหรือภูมิลำเนา ศาสนพิธีหรือศาสนพิธี ศีลธรรมหรือศีลธรรม สมรรถภาพหรือสมรรถภาพ สมานฉันท์หรือสมานฉันท์ สรรเสริญหรือสรรเสริญ สัปดาห์หรือสัปดาห์ อาชญาหรืออาชญา ไว้เจอกันใหม่สำหรับ EP ต่อไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาด EP ที่ 2 นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องติวฟรีกับพี่เดียไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย